สร้างสื่อสร้างสรรค์สื่อสารสังคมนะครับ ถ้าเกิดเราผลิตออกมาเป็นสื่อที่ดี ก็จะสามารถที่จะทำให้คนในสังคมได้เรียนรู้กับความตั้งใจของเราจากประสบการณ์ของเรานะครับ
น่าจะพอมีอะไรแบ่งปันกับพวกเราได้ ผมร่วมสมัยกับสื่อเก่า <laughs> สื่อแบบ mechanic มากๆจนถึงปัจจุบันครับก็พยายามปรับตัวอยู่พอสมควร
ในปัจจุบันเนี่ยการศึกษานี่มันจำเป็นที่จะต้องใช้แบบว่าพวกแล็ปท็อปพวก iPad อะไรเงี้ยค่ะซึ่งแบบบางคน อย่างเช่นแบบคนที่แบบบ้านฐานะแบบไม่ค่อยจะ รวยสักเท่าไหร่ฐานะแบบพอมีพอกินอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบไม่ค่อย ไม่มีอะไร นั่งดูคนที่เขามีเขาใช้ไปส่วนเราก็แบบนั่งทำใจเราไม่มีเหมือนเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าการเมืองดีลุงคนนี้คงมีชีวิต ที่ดีกว่าปัจจุบัน
โอเค
เขาลุงคนนี้ชื่อลุงลีครับ อายุ76ปีแล้วแต่ก็ยังต้องทำงานครับ
งานอยู่โอเค
เพื่อหาเลี้ยงครอบครัวอยู่
เราจะต้องการดึงคนให้มาสนใจโพสต์เราก่อนว่าเขาเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกับรูปนี้บ้าง เพื่อที่เราจะได้ใช้จุดความสนใจตรงนี้ เพื่อเป็นการขายคอร์สเรียนอิง3ค่ะ
ภาพจากเด็กกลุ่มหนึ่งในอำเภออมก๋อยค่ะ คือเรื่องเล่าจากภาพนี้ก็มีอยู่ว่ามีพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นพยาบาลประจำ อยู่ที่โรงพยาบาลอมก๋อยอะค่ะ เขาก็ได้ลงชุมชน ในอำเภออมก๋อยค่ะ แล้วเขาก็เห็นว่า จากการเป็นอยู่ ของเด็กอะค่ะ แต่ละคนคือไม่มีรองเท้าใส่บ้าง เสื้อผ้าเปื้อนดินบ้าง ไม่มีไฟฟ้าใช้
สำหรับการผลิตสื่อ สร้างสรรค์ของน้องๆเครือข่ายของเรานะครับ ซึ่ง หลังจากนี้พวกเราอาจจะต้องได้ไปขับเคลื่อนงานในพื้นที่จริงนะครับ ช่วงนี้จะเป็น
ส่วนตัวพี่ก็เห็นความตั้งใจของน้องในการมีส่วนร่วมกับกิจกรรมครั้งนี้เนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าต้องขอบคุณน้องๆนะครับ แล้วก็อย่างที่พี่บอกอะว่าไอการเรียนรู้บางอย่างเนี่ยมันเกิดจากการเติมเต็มซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นจากพี่สู่น้องๆจากเพื่อนหรือว่าจาก คนที่เป็นรุ่นน้องให้รุ่นพี่เนี่ยคิดว่ามุมมองต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการเติมเต็มให้เราเพื่อนำไปสู่การสร้างการเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่ง